ก้น ก้นอุนะครับ โอ้โห ครับก็ขอสวัสดียามเช้านะครับพี่พี เอฟ ซี ชาวมือแมวสองทุกท่าน ก็ เว้นว่างไปสองวันนะครับที่ไม่ได้ลงถ่ายนะครับ วันนี้ก็เอามาให้จุกๆแบบจุใจแล้วกันนะครับ เอฟ ซี พอดี เอฟ ซี ก็เพิ่งปิดพิมพ์ช่างหลวงไปนะครับ แล้วก็ เอฟ ซี ถามว่ายังมีพิมพ์ไหนสวยๆอยู่ไหมนะครับ วันนี้ก็ขออนุญาตเอามาโชว์แล้วกันนะครับ วันนี้ก็จะเป็นในส่วนของรูปหล่อซะส่วนใหญ่นะครับ เอฟ ซี มาที่คู่แรกนะครับ ไม่ไม่พูดเยอะแล้วกันเนาะ เอฟ ซี เป็น เป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์ช่างหลวงนะครับ โอ้โห สวยแท้ดูง่ายทั้งคู่เลยนะครับ ก้น ก้นอุนะครับ โอ้โห ท่านใดชอบนะครับ หลากหลายองค์นะครับ หลากหลายสไตล์นะครับ หล่อล้ำบึกทั้งคู่นะครับ ผมวันนี้เปิดไว้ เอาองค์ละ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ เอฟ ซี ถ้าชอบคู่เท่าไหร่นะครับ ทักมาบอกได้เลย เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะปิดแบ่งปันให้นะ วันนี้อยากให้ เอฟ ซี ปิดเป็นคู่นะ แต่จะวันนี้มีต่อโค้ดสอง เอ้ย มีเป็นก้นอุสอง แล้วก็ ไม่ ไม่อุสองนะครับ โอ้โห เนื้อหา นะครับ แท้ดูง่ายนะครับ แท้ดูง่าย พิมพ์ช่างหลวงนะครับ จริงๆก็เป็น พระที่มีราคาเล่นหากันหลักหลายๆพันนะครับ เอฟ ซี หลักหลายๆพัน เช่าไปนะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ สามารถใช้ขึ้นคอได้อย่างสบายใจนะ นี่เอามาเทียบให้ดูเลยนะครับ เอฟ ซี เทียบให้ดูเลย เห็นมุมไหนองค์ไหนไม่ชัดนะครับ วันนี้อาจจะ เอฟ ซี อาจจะหาว่าทำไมสองไวสองทีละคู่นะครับ ก็อยากให้ดูนะครับรายละเอียดของท่านนะ นี่โอ้โห มีมาให้เทียบกันเลยนะครับ สวยทุกองค์นะครับ ต่อมาเป็นกูวัดขวางกันบ้างดีกว่านะครับ เอฟ ซี อย่างที่บอกว่าวันนั้นจริงๆคิดว่าองค์นี้ปิดไปแล้วนะ เป็นน่าจะเป็นเนื้อสำริด หรือเนื้ออะไรก็ไม่รู้นะครับเนี่ยออก เก่าๆนะครับ เป็นกรุวัดขวางนะครับ เอฟ ซี นี่ผิวกรุเลยนะ ผิวกรุวัดขวาง พิมพ์ฐานสูงนะ หลวงพ่อเงินพิมพ์ฐานสูง ฐานหนามากนะครับ แท้ดูง่าย เปิด สามพันห้าร้อย บาทนะครับ เอฟ ซี สามารถต่อรองได้ นะครับ สามารถต่อรองได้ ท่านใดชื่นชอบก็เบอร์นี้โทรมาได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หก นะครับ ขอให้ เอฟ ซี ดูกันให้ชอบดูกันให้ถูกใจทุกองค์นะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอน วันนั้นสังกระจายมี เอฟ ซี ก็ปิดไปอยู่นะครับ ปิดพิมพ์ขี้ตา ฐานสูงวัดขวางไปนะครับ โอ้โห ที่ว่าเป็น ไม่รู้ชุบกระไหลทองหรือยังไงนะครับ โอ้โห สวยคลาสสิก ปิดไปแบ่งปันราคาด้วยนะครับ เอฟ ซี โอ้นี้เป็นสังกระจายนะครับ พิมพ์เสียนโตนะครับ นี่ก็แท้ดูง่ายนะครับ ความคมความอะไรนี่ โอ้โห นะ เอฟ ซี ดู นะครับ แท้ดูง่ายนะครับ มีองค์ไหนชื่นชอบหรือถูกใจนะครับ เอฟ ซี เบอร์นี้โทรมาไม่ผิดหวังนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หก นะครับ โทรมาได้ตลอดเวลาเลยนะครับ ต่อมาองค์นี้เปิดไว้ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ เป็นพิมพ์ขี้ตานะครับ วัดบางคลานนะ เนื้อหาเก่าถึงยุคนะครับ เอฟ ซี หล่อล้ำบึกนะครับ พิมพ์พวกนี้ก็จะเป็นชาวบ้านหรือดาราก็ได้นะ เอฟ ซี เนี่ย เนื้อหานี่เขียวอมเหลืองนะครับ นะผมได้มานานแล้ว เนื้อหาดีนะครับ อีกหนึ่งองค์ อยากให้ซูมดูเนื้อองค์ไหนนะครับ ก็ลองทักมาได้นะ เอฟ ซี เดี๋ยวจะถ่ายรูปส่วนตัวให้ดูนะครับ เดี๋ยวถ่ายให้ดู คลิปนี้ผมดูเป็นพิมพ์ห้าชายนะ <coughs> สวยคมชัดนะ เปิด สี่พันห้าร้อย บาท ต่อมาเป็นพิมพ์ท่ามาไฟนะ องค์นี้เปิดไว้ เอาเปิด สองพัน แล้วกัน เอฟ ซี จะได้แบบว่ามีระยะห่างให้ต่อรองกันนะครับ ทีนี้เป็นผมดูเป็นพิมพ์กลางนะครับ นี่พิมพ์กลางก็จะเล็กๆหน่อยนะ เป็นจีวรห่างนะครับ เอฟ ซี ถ้าจีวรถี่เขาจะถี่เยอะกว่านี้ครับ ตรงนี้เป็นจีวรห่าง เก่าหายากที่ก้นไม่แน่ใจว่ามีจานไหม อ่า มีจานนะครับ เอฟ ซี ที่ก้นมีจานนะครับ ของแปลกถือว่าเป็นของแปลกนะครับ รูปหล่อโบราณก็อย่างที่บอกว่าช่วงนี้ก็จะมีเยอะหน่อยนะครับ เอฟ ซี จะมีเยอะหน่อยนะ เป็นต่อมาเป็นพระพุทธชินราชนะครับ ตรงนี้เอาเปิดเท่ากัน เปิดท่ามา เปิดเท่าท่ามาไฟนะครับ เอา สองพัน พอ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ เนี่ยอยาก เอฟ ซี อยากเห็นตามซอกตามอะไรก็บอกได้นะครับ อาจจะส่องให้ดูไม่ครบเรื่องอะไรก็ต้องขออภัยนะ วันนี้ก็แท้ดูง่ายนะครับ หล่อล้ำบึก โห เอฟ ซี ดูนงดูนิ้วนะครับ รายละเอียดชัดเจนนะครับ อย่างนี้ไม่น่าจะใช่พิมพ์ต่อ แต่ผมก็เรียกไม่ถูกเหมือนกันนะครับ ต่อมาองค์นี้หน้าเขาจะออกเป็นนิยมหน่อยนะครับ เป็น รูปหล่อหลวงพ่อเงินก้นชอนะครับ อันนี้ก็แท้ดูง่ายนะครับ เปิดไว้เอา สามพันห้าร้อย บาทนะครับ เอาไม่แพงนะ วันนี้โอ้โหราคากลางๆนะครับ เอฟ ซี ถ้าชอบก็ต่อรองราคาได้นะจริงๆวันนี้ก็กะว่าจะหนึ่งแถมหนึ่งให้ เอฟ ซี นะ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะ จะให้ยังไงดีนะครับ เอฟ ซี <coughs> จึ๊บจึ๊บจึ๊บ อ่า องค์นี้จะแพงหน่อยละกันเนาะ เอฟ ซี องค์นี้เปิดไว้ อ่า หกพันห้าร้อย บาทนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อไปนะ เหรียญรูปไข่หลวงพ่อไป โอ้ เนื้อเขาออกเป็นลุ้งๆเลยนะครับ จึ๊บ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  นี่มีเป็นตอกอันนี้ด้วยนะ ชอบก็ต่อรองราคาได้นะครับ เอฟ ซี นะ จึ๊บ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 ต่อมาองค์นี้หน้าแก่นะครับ องค์นี้เปิดไว้ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ก้นไม่อุนะครับ อ่า ปีหนึ่งห้าหน้าแก่วัดท้ายน้ำนะครับ หายากนะครับ หายาก เปิดไว้ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ชึบชึบ วันนี้มีมาน้อยนะครับ เอฟ ซี มีมาน้อยพระนะครับ ต่อมาเต่าวันนี้ก็เปิด แปดพัน พอนะครับ เปิด แปดพัน พอ ท่านใดชอบก็ต่อรองราคาได้นะครับ จึ๊บจึ๊บ ชอบเท่าไหร่ต่อรองราคาได้เลยนะครับ คลิปนี้ก็ อาจจะต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับ เอฟ ซี มีชื่นชอบองค์ไหนนะครับ ทักมาได้โทรมาสอบถามได้ไม่ต้องเกรงใจนะครับ อ่า ครับ หรือสแกน คิว อาร์ Code มาก็ได้นะครับ ท่านใดที่ดูอยู่ทางบ้านนะครับ ก็คลิปนี้จบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับ ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณครับ